โอ้งามอยู่ครับงามอยู่ เพิ่นถือฝนซะแล้วโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เพิ่นถือฝนครับ มึงดอกมะลิโอ้ดอกมะลิก็งามครับ มึงทั้งแปลงแรกครับสะระแหน่ครับพี่น้อง ป้าสะระแหน่ถือฝนงามครับ นะ มันเกิดล่ำ มาได้แท้สะระแหน่อย่าปลูกเป็นนั่นเด้อครับหูจากวิธีแล้ว ปลูกดึงมันดึงหากมันออกนะครับก้นหากมันออกมาแล้วดึง เงาๆ ฝังลงดินเลยครับ นี่ พูดนะ มันล่ำมากครับคือจังหญ้าเกิดเลยเลยครับนี่ มันเป็นยังเอ้ยตาสอนเนาะ ผักซีลาวมีผู้ใดเอาหนูมาอ้อมครับมื้อนี้เป็นดอกไปแล้ว ดอกแก่แล้วครับ ผักแพรวก็มีนะครับนี่ ผักแพรวครับผักแพรวอันนี้เป็นกอแรกซื้อได้ครับนี่ เนื้อผัก บักใหญ่เลย ดอกมะลิครับกำลังงามครับ ถือน้ำฝนครับ นี่ครับไปอีตูครับนี่นานนี่ ไปอีตูตุปุติปิก็บอกพริกเคียนะครับเด้อ พริกเคียเขากำลัง บงหัวก็ใหม่ๆครับโหระพาครับ นำทางยางเขากับบักพริกครับผม ทางซ้ายกับโหระพาครับอยู่พ้นหน้าครับ โหระพาครับ ผักกาด กระจ้อน เออหาหนูมาออมใส่แหน่พี่น้องจันนบไปทางไหนเชฟนบเชฟรัดเชฟดิม แน่มันผักมันงามคักแล้วเด้นี่มันถ่าคนมากินมันพอแห้งเด้ <laughs> โอ้ยพวกแน่น่ะคุณน่ะไปอีตัว งามคักถือฝนครับ ไปเรื่อยๆครับ ยางมาอีกครับ ปิงเกอร์เฮาต่อมาตรงกลางความครับ ต้นดอกเวอร์ครับตะกี้มันสิตายแล้ว ถือ บำบัดบัดเดียวเขียวขึ้นใบครับ จังหน่อยสิเดี๋ยวเอาบักเวอร์ล้างจานหมดเด้อครับนี่มันสิดกหลาย อ่ะมึงต่อไปครับ ผักกาดเขียว ผักกาดหินวาซาบิ อันนั้นก็โหระพาครับ <laughs> บักฮุ้งครับ อันหน้าครับผักอีตูนี่ครับโอ้ผักอีตูหลายครับนี่ จังหน่อยให้ต้องย้ายไปแปลงอื่น อันนี้ ดาวเรืองครับ ตะไคร้กำลังงามครับอีตูแจมครับนี่ อีตูแจมโหระพามาตามเลยนี่โหระพาครับตามไปสองต้นบักไงครับอีแมวให้ครับนี่ ส่วนมาตะเฮือนนะครับ อันนี้ก็บักแข้ง ไปเลยครับ มาทางพี่กับดาวเรืองครับ บักฮุงกำลังใหญ่ครับ ผักกาดผักกาดหลายอีหลีพี่น้องโอ้ย เอาแนวมาออมใส่ตำบักฮุงขึ้นก็ได้ครับนี่กินกับตำบักฮุงนี่ นี่จังสิ ลกไปเลย กินกับตำบักฮุงนะครับทั้งบุญกับคานะครับ คากำลังติดครับคา คาตะไคร้ ใบบักเวอร์ใบบักกูดถ้าได้มีเอา ดูยังครับ สมุนไพรครับ อันนี้กับบักเวอร์อีกกับต้นหนึ่ง ทางซ้ายกับพี่ครับบักพริกคาอีกกอหนึ่งครับ บักพริกจินดาครับนี่ ให้มันแดงเขาบักพริกเคี้ยมันทางเทียมันบ่มักจะแดงครับนี่ต้องเอาแดงๆมันยังแสบครับมากิน ใส่จินดาน้ำใส่เคี้ยน้ำครับ พี่กับดาวเรืองต้นหนึ่ง ต้นกัญชา ใกล้ตายละ เป็นหัวนกเข้าเลยเด้อครับนี่ หัวนกเข้าเลยครับ มันหลังครับ เพราะว่ามันหลังมาสั่น อันนี้ก็เป็นคือกันเด้อครับนี่ หัวนกเข้าเลย <laughs> นี่ต้นขึ้นมา แล้วก็เป็นหัวนกเข้าเลยครับนี่ครับ <laughs> อันต้นละเขียงพอดีครับพี่น้อง นี่ เป็นต้นละเขียงเลยล่ะนี่ ลอกหญ้ามันน้ำ ชมสวนครับนี่ เขาก็ปลูกผักกาดใส่กับกอคาน้ำครับ คากำลังจะขึ้นครับข้างหนองนะครับนี่ อันนี้ต้นหอมครับพี่น้องหอมกำลังสิงามเชฟรัดเอาปุ๋ยมาใส่แล้ว หอมแบงครับ หอมแบงหอมแบงกับอัน ผักซี่หอม กำลังมาพอดีครับ